มีธุระอะไร
อ๋อมีธุระว่าเอาค่าขนมมาให้ครับ
ให้เฉยๆครับ
เป็นกำลังใจให้พี่ให้เฉยๆครับ
ครับ
ผมอยู่ในนี้
เดือนหน้าเนี่ยเขาจะบวชเขาอยากจะทำบุญ
ครับ
เหรอ
เอาเถอะเขาให้
รับ
ทุกคนให้ทุกคน
ไม่ใช่ผมจะให้ทุกคน
ให้ทุกคนให้มา
อ๋อ
ผมจะให้ทุกคนครับ
แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่ได้
ลุงชื่ออะไรครับ
ขอให้ฝากอุปถัมภ์
ครับ
เนี่ยบ้านอยู่ที่ซอย
อันนี้แหละธุระของผม
อ๋อเหรอครับ
ธุระช่วยคนครับ
ตกใจครับตกใจ
ขอบคุณมากครับอยู่นี่ดาราหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับ ครับ
ครับหน้าเหมือนดารามากเลย
บ้านอยู่เนี่ยบ้านอยู่เนี่ย
ผม
ไม่
มานี่มานี่แล้ว
ก็ยังนึกว่าดารามาไลฟ์สดครับ
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ดุลละครับ
ดุลละ
เหรอ
ไม่หรอกแบบ ผมก็นี่แหละธุระของผม
ครับขอบคุณมากครับขอให้เจริญเจริญ
ไม่หรอกบางทีที่ฝากคนบ้านบ้างนะบางทีเขาเอาของมาฝาก
คร
เหรัอ
บ
ผมนึกดารามาไลฟ์สด
อ๋ออยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้เท่าไหร่บ้างล่ะ
47ครับ
ครับ
47ค่ะ
อ๋อก็นี่ดิสี่เจ็ด
ใช่ครับ
เนี่ย
ตัวหลังที่สาม
หลังที่ 3ซ้ายมือเนี่ย
ใช่หลังที่สาม
อ๋อขอให้เจริญเจริญนะครับขอให้
เลข3
ครับ
อายุมั่นขวัญยืนขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานครับ
คุณลุงตกใจไหมครับเนี่ย
ตกใจครับ
ตกใจเพราะว่าไม่
ตกใจ
ผมนึกมาไลฟ์สดลุงแลกบัตรเลยลุง
เคยมี
รถติด
แลกบัตรแลกบัตร
ไม่เคยเจอเหรอครับ
ครับ
แลกบัตรแลกบัตร
รถติดส่งบัตรให้แล้ว
ไปเนาะ
ไป
ครับผมนึก
ไปกลับบ้าน
ครับขอบคุณมากนะครับขอให้เจริญ
ดาราไลฟ์สดครับ
ไม่ใช่ครับ
เจริญนะครับ
จ้า
วันนี้นะครับนะวันนี้เรามาทำความดีก่อนเข้าบ้านนะครับ
นอกหมู่บ้าน
กับน้องแอดมินนะครับนะ นี่บ้านดิวอยู่ซอยแรกก็เลยแบบว่ามาเป็นกำลังใจให้พี่รปภเขาหน่อยนะครับก็ ฝากให้พี่ๆอย่าลืมทำความดีกันด้วยนะครับบ๊ายบาย